เอาไหมลำบอ
โอ้วันนี้มีมื้อนี้มีเมนู อันนี้ยังก็
ตำซั่ว
ตำซั่ว
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้น
ลูกชิ้น
สิ้น
ชิ้นทอด ไข่ทอดปลาร้า
ฮะ
ไข่ทอดปลาร้าไข่เจียวทอดปลาร้า
ใส่ <laughs> ปลาร้าด้วยเหรอ
อืม นี่พักพักแอมเฮา
แอมผักกับ มากินยั่วๆข้าวเหลง
อันนี้อร่อยมากเลย ไม่กินแล้วจะบอกว่าเสียใจ
ดูแต่ปากก็พอนะ เอาหน้าไหม
แซ่บหลาย
กุ้ง กุ้งโต กุ้งคำโต
ไม่กินเหรอส้มตำ
อืม
อร่อยจริงเลย
หอมเห็ด
ไข่เจียว
ยั่วๆ แครอท
แครอท
มาเด้อมาเด้อ อืม มันเปรี้ยวมากเลย
เปรี้ยวไม่เห็นเปรี้ยวเลย
ใส่มะนาวอ่ะ
ใช่ นี่ยำ ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นยั่วๆลุย
แซ่บไหล
น้ำเนี่ย
น้ำเขาก็มันนี่ก็อเมซอน
เดี๋ยวแต่โฆษณาไม่ซ่อนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวหมด มาเด้อมาเด้อ ข้าวแรงข้าวแรงบนเขาอ่ะมันเนี่ย กินน้ำจีน ขนมจีนหรือขนมเส้น โอ้มันมีแต่เส้น ปลาใส่ปลาร้าด้วยอ่ะ
อืม อร่อยมากเลย เหมือน เหมือนไม่ได้ใส่อะไม่ได้กินเลยแหละ ไม่ได้กินปลาร้าเลยจริงๆนะ ลองกินดูอร่อยมาก ไม่ได้กินปลาร้าจริงๆเหมือนไข่เจียวธรรมดาเลย
ใส่น้อยป่ะ
อื้อหือ แซ่บหลาย
อ่ะพอแล้ววะอัดนานบ่ได้ข้อมูลเต็ม
เดี๋ยวขอไปซื้อไอทีต้องกด กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หน่อยนะ จะได้มีเงินไปซื้อกล้องมาถ่าย
เดี๋ยวเด้อครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ